ผมจินตนาการเลยว่าถ้าผมได้สมัครเข้ามาทำแล้วผมจะพาไปครึ่งหนึ่งให้ได้ในทริปทัวร์ปัจจุบันนี้สามารถทำได้นะครับแล้วทีนี้ปัญหาก็คือภาคใต้ชุมพรสุราษฎร์นครไม่มีคนทำสักคน หา upline ไม่ได้ ลำบากไหมอยากทำหา upline ไม่ได้ WCI upline อยู่ไหนเนาะ upline อยู่ไหนวิ่งหาไม่เจอ search ในอินเทอร์เน็ตเจอเบอร์โทร2เบอร์ไม่มีชื่อโทรป๊อป นะครับเจอนะครับเจอใครครับชื่อเจี๊ยบอยู่สวนจันทร์ว่าชื่ออะไรชื่อเจี๊ยบอยู่ไหนอยู่สวนจันทร์เพราะผมชื่อสุรินทร์ผมอยากจะสมัคร WCI ก็พูดคุยกัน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  นะครับน้องเจี๊ยบก็พูดธรรมดามากเลยนะครับ ไม่ได้เพราะ โน่นนี่นั่นก็คุยกันจนมีการสื่อสารแล้วก็สมัคร วันแรกก็สมัครนะสมัครเป็น diamond สมัคร diamond แต่ผมอะ พอสมัครเสร็จปุ๊บตื่นเต้นมากเลยและผมเป็นสมาชิกของร้านเคมีร้านใหญ่ถ้าหากว่าที่หลังสวนเขาเรียกร้านแสงเพชรที่นี่ก็คือคลังเกษตร ใหญ่กว่าคลังเกษตรอีกใหญ่กว่าคลังแสงเพชรเนี่ยใหญ่กว่า